พิธีเปิดและการปล่อยตัวนักวิ่งนะคะกับ Charming เชียงใหม่ Night Run เราจะร่วมนับเขาดาวและปล่อยตัวนักวิ่งเริ่มที่ สาม สอง หนึ่ง
นักวิ่ง Charming เชียงใหม่ไนท์รัน ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้นะครับเรามีการจัดกิจกรรมไนท์รัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับแต่ถือว่าการวิ่งสำหรับงาน Charming เชียงใหม่เป็นการจัดครั้งที่สองปีที่แล้วเราจัดครั้งหนึ่งนะครับเป็นวิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะครับ สำหรับงาน Charming เชียงใหม่ Flower Festival ครั้งที่สองในปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนภาคราชการนะครับทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันร่วมมือกันนะครับจนทำให้งานประสบผลสำเร็จนะครับและสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจัดกิจกรรมวิ่งไนท์รันครั้งนี้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วเราจัดนะครับทั้งเสื้อทั้งรางวัลทั้งของต่างๆให้พี่น้องคนเชียงใหม่และนักวิ่งนะครับ บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกิจกรรม Charming เชียงใหม่ไนท์รันครั้งที่หนึ่งหน้าบัดนี้ครับ ผมขอแสดงความยินดีและชื่นชมผู้ร่วมกิจกรรม Charming เชียงใหม่ไนท์รัน ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุกท่านในโอกาสนี้ด้วย ที่ทุกท่านได้รับของขวัญที่ดีส่งท้ายปีเก่านั่นคือได้รับความสุขใจและมีความสุขภาพที่ดีเพื่อเป็นพลังด้านบวกในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเข้มแข็งต่อไป ผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง มีพลังด้านบวกที่พร้อมจะก้าวไปสู่วันใหม่ที่สดใส และมีความสุข สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
สอง หนึ่ง Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!